เอาละค่ะมากันที่กิจกรรมของพันธมิตรนะคะ โคราชที่เขามีการขึ้นป้ายรณรงค์โหวตโนกลางเมืองย่าโมนะคะ พร้อมกับเดินหน้ารณรงค์ให้ประชาชนนั้นออกไปใช้สิทธิ์ แล้วกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน เพื่อสั่งสอนบรรดานักการเมืองและเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปการเมืองขึ้นนะคะ
ค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ ที่หน้าโรงแรมเมืองทองและร้านข้าวต้มในตีถนนชุมพล หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้นำป้ายอิงเจ็ตรณรงค์โหวตโนขนาดใหญ่ ติดไว้บนอาคารด้านหน้าโรงแรมเมืองทองจำนวน 6 ป้าย นายสุพจน์พิริยสกุลนะคะ แกนนำพันธมิตรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่า ป้ายดังกล่าวนะคะ กลุ่มพันธมิตรโคราชจัดทำขึ้นเอง เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนนั้นร่วมกันโหวตโนในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการปฏิเสธนักการเมืองระบบเก่า และเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปการเมืองขึ้น นายสุพจน์บอกอีกนะคะว่าก่อนหน้านี้กลุ่มพันธมิตรได้ติดป้ายรณรงค์โหวตโนโดยระบุข้อความ รวมพลังคนไทยไล่คนโกงโหวตโน แบบปูพรมตามสองฝั่งข้างถนนและก็บริเวณสี่แยก ในเขตเทศบาลนครราชสีมาไปแล้วกว่า 200 ป้ายนะคะ อันนั้นถือเป็นการรณรงค์ล็อตแรก แต่ว่าถูกผู้ไม่หวังดีมาขโมยถอดป้ายออกไปแล้วกว่า 10 ป้ายค่ะ แต่ว่าทางกลุ่มก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ เดินหน้ารณรงค์โหวตโนต่อไป และในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ก็จะไปร่วมกันจัดเสวนารณรงค์โหวตโนครั้งใหญ่ ขึ้นที่โรงแรมจอมสุรางถนนจอมสุรางญาตินะคะ เขตเทศบาลนครราชสีมา ซึ่งก็จะมีแกนนำพันธมิตรส่วนกลางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นายพิภพธงชัย นายปันเทพพัวพงพันธ์ นายเทิดภูมิใจดีนะคะ แล้วก็ช่วงใกล้วันเลือกตั้งก็คือ 3 กรกฎาคม กลุ่มเครือข่ายพันธมิตรโคราช จะเดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนโหวตโน ไปตามถนนสายหลักทั่วตัวเมืองนครราชสีมาด้วยค่ะ